สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเมนูนึ่งปลาช่อนครับได้ปลาช่อนมาสองตัวมันจะวันไปหาหวานแหอยู่คอยอีสานครับ ปลามันตัวเล็ก ก่อนอื่นก็ก่อไฟก่อนนะครับเราไปหนึ่งครับ ต้องเอาฟืนก่อน เอาฟืนก่อนนะครับฟืน ก่อไฟติดแล้วก็ใส่รสดีนะครับ ใส่ในหมักปลาช่อนนะหมักปลาก่อนใส่รสดี แล้วก็ผงชูรสนะครับขาดไม่ได้เลยครับ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใส่เค็มเยอะนะครับมันจะเค็มเพราะว่าเราต้องมีน้ำจิ้มอยู่แล้วครับ พอใส่เครื่องแล้วเราก็พยายามขยำมันเข้าเข้าเนื้อนะครับ ขยำขยำให้ แรงๆนะครับ เพราะว่ามันจะได้เข้าเนื้อเข้าหมักถึงข้างในนะครับ ที่สาเหตุเพราะว่าไม่ให้ใส่เกลือเยอะก็เพราะว่ากลัวมันเค็มเพราะว่าเราต้องทำน้ำจิ้มอยู่แล้วน้ำจิ้มมันจะเค็มเข้าไปอีกนะครับ วันนี้ครับไม่ได้ไปหาผักมา ผมก็เลยเก็บผักนี้มา แต่ผมไปบ้านเพื่อนหลายคนนะครับ ที่เหนือที่ใต้หรือที่ภาคไหนครับ แต่เขาจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับแต่แต่ผมไม่รู้ว่าชื่อมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับ ผมเก็บผักนี้มาแทนแล้วกันนึ่งครับ ก่อนนึ่งผมก็จะใบใบตะไคร้ใส่ครับกันคาวนะครับ ใส่ลงข้างล่าง แล้วผมก็จะปลาช่อนขึ้นด้านบนกันคาวนะครับ ปลาช่อนขึ้นด้านบน สับหัวสับหางนะครับ นี่นะครับผมให้ดูครับนี่ นะครับ แล้วผมก็จะผักนี้ขึ้นข้างบนนะครับ เพราะว่าผักมัน สุกง่ายผมกลัวมันเปื่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่กดไลค์ให้ครับขอบคุณครับ